สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับวิลัยให้โชคครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเฮาเดินทางมาถึงวัดปู่คูบาบ้านโนนครับ เพื่อพา เอฟ ซี ครับมาตามแนวทางตัวเลขครับต่องวดครับกับคูบาบ้านโนนนะครับ อาครับงวดที่ผ่านมาครับแนวทางตัวเลขของคูบานะครับเลขติดเข่าเด้อครับพี่น้องคูบาให้แปดเก้าศูนย์ครับแปดเก้าศูนย์เก่ากับมานะครับพี่น้อง อ่าเอามาติดตามต่อวานแนวทางตัวเลขครับ ประจำงวดวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับแนวทางตัวเลขของคูบา นะครับที่ได้ตัวใดฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องนะครับ เอฟ ซี เข้ามาแล้วถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ เอฟ ซี สิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับไปกราบนมัสการครูบาพร้อมๆกันเลยครับ
กราบนมัสการค่ะ อ่าค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้มาติดตามนะคะ เลขติดนะคะ เลขติดติบ่พลาดอีหลีค่ะ เลขติด เลขติดงวดที่แล้วนะคะแปดเก้าศูนย์มาเก้านะคะ วิ่งนะคะ วิ่งเก้ากับศูนย์นะคะ วิ่งเก้าเข่าเก้านะคะเนาะ เลขติดกับเขาเก้านะคะหนึ่งเก้านะคะ เลขติดนี่บ่มีพลาดนะคะ อ่ามาเบิ่งนำกัน หนึ่งหกเจ็ด เก้าอีกบ่คะงวดนี้
แม่นเก้าน่าสิมา
วิ่งเจ็ดรองเก้า
อืม โอ้เจ็ดนี่เด่นบ่คะงวดนี้
เจ็ดเด่น
อืม
แต่ว่ายังบ่เด่นซ้ำเก้าได้ล่ะตามหลักมัน
บ่เด่นส่ำเก้าเจ็ดนี่
แม่น
อืม แต่ครูบาให้เป็นตัวรองไว้บ่
แม่นให้เป็นตัวรองไว้
อืม อ๋อเพราะว่าอั่นเจ็ดมันชนกันสามสูตรเลยเนาะค่ะนี่
แม่น
อ๋อหนูหนูก็ลืมเบิ่งว่าอั่น
ล่มนะครับ
เลขติดเจ็ดแปดเก้านะคะ สูตรที่หนึ่งได้หกเจ็ดแปดสูตรที่สองก็ได้หกเจ็ดแปดอีกค่ะ เอฟ ซี ครูบาก็เลยว่าเลขวิ่งคันฟันฟันไปที่เจ็ดนะคะเพราะว่าชนกันสามสูตรเลยนะคะ
อาจจะล่มนะเด้อครับ เอฟ ซี ล่มแห้งครับมื้อนี้
อืม มีฮอตจุดสามตัวฝากเด้อค่ะมื้อนี้
ครับอ่า
อ่าพิจารณาเอา
เตรียมแคปหน้าจอครับ
งวดนี้ยังมีน้อย
วันนี้หน่อย
อืม
ให้สี่คู่นี่แล้วเนาะค่ะ
คู่
ครับ
นะคะเดี๋ยวหนูเขียนปากกาแดงขีดปากกาแดงเพิ่นก่อน
มักแบบใดก็จัดเอาโลด
ครับ
เอาเลขติดไปจับเองได้เนาะค่ะ
แม่นเอาเลขติดแล้วไปจับเอา
ค่ะ
เพราะว่าเลขติดบ่เคยหลุดจักเที่ยครับ เอฟ ซี ถ้าผู้ใดติดตามนะครับบ่เคยหลุดจักเที่ยอีหลีครับเลขติดครูบานะครับ
เขาดีเอ้าล่ม
แล้วลม
เบิ่งเอาคันบ่มักก็จักสิเฮ็ดแนวใด
ครับ
<laughs> คันบ่มักจักสิเฮ็ดแนวใดว่าซั่น
ว่ามัน
เอฟซี
เออ
เพราะว่าบ่รู้จักเที่ยเลขติดนี่นะครับ
เอ้า เอาเลขติดไปจับใส่เลขเด่นเองก็ได้นะคะเนาะ แล้วก็ครูบาให้งวดที่แล้วเด่นเก้านะคะ
แม่น
วิ่งเก้าก็เข้างวดนี้ครูบาเด่นให้นะคะ วิ่งเจ็ดรองเก้าคือเก่านะคะ วิ่งเจ็ดรองเก้า เจ็ด
ครับเลขติดมีเจ็ดแปดเก้าครับงวดนี้นะครับสูตรหนึ่งได้หกเจ็ดแปดสูตรสอง หกเจ็ดแปดอีกนะครับ อ่ะประกบคู่ก็มีเจ็ดห้าเก้าห้า เจ็ดสามเก้าสามครับสี่คู่แขนแขน
ค่ะ
มักแบบใดก็จัดเอา
ครับ
เออบ่มักก็ไปหาตัวใส่ประกบเอา
ค่ะ
คือเก่าหั้นล่ะตามสูตร
ครับ
ประกบเลขติดคือเก่านะคะเนาะ
อา
อ่า เอฟ ซี ก็รอคอยกันหลายนะคะก็แคปหน้าจอไปพิจารณาเอานะคะสำหรับเลขติดเนาะ
เออคันคันมันสิมาในสูตรนี้คืองวดก่อนหั้นมันก็สิเป็นหกเก้าตัวเดียว
งวดนี้แม่นบ่ค่ะ
อืม
แม่น
ครับ
อืม
ที่หั้นมันนั่นมันมาหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
เพราะว่า ถ้าตามหลักเนาะ ถ้าตามหลักจับแม่นบ่ค่ะ งวดที่แล้วเนี่ย
แม่น
มันสิเป็นหนึ่งเก้านะคะ เอฟ ซี จับใส่เลขติดนะคะเนาะ
ครับ
สูตรที่สองเนี่ยนะคะ จับใส่เลขติดสูตรแรกนี่ จะเป็นหนึ่งเก้าทันทีเลยนะคะ ถ้าจับใส่เนาะ ค่ะก็งวดนี้นะคะ ถ้าตามหลักครูบาว่าถ้าจับใส่เก้านะคะ ก็สิเป็นหก หกเก้า
เบิ่งเอาถ้าถ้าไปเอาเลขเด่นเนาะ
ค่ะ
ถ้าเอาเลขเด่นเลขกันที่ว่ามันอันนั้นมาจับใส่ซุมนี้
ค่ะ
ครับ
มันก็อาจมีสิทธิ์สิได้
ครับ
งวดงวดนี้คือมีอั่นชุดสามตัวฝากค่ะงวดนี้
อยู่ อืมมันสุดสามตัวเพราะครูบาวิเคราะห์ออกมาแล้ว
ค่ะ
มันมันสิได้แค่นี้ แต่ว่าอย่าไปซื้อดอกอันชุดสามตัวในเขียนให้เบิ่งไปซื้อได้
<laughs> เอา
เออ
นะ
เขียนให้เบิ่ง
ว่า
ครับอ่าเขียนให้เบิ่งนะครับอ่า
เขียนให้เบิ่งติ
เอฟ ซีอย่าเผลอนะครับ
อ่า
ซื้อคันเว้าจั่งซี้ซื้อโลดเด้อค่ะ
เพราะว่า
เอฟ ซี
อ่า
สองกับแปดครูบามักว่านี่เป็นหลักร้อยนะ
หลักร้อยเนาะค่ะเนาะ
เอาสองกับแปด
แม่น
อืม
โอ้ถ้าครูบาเว้าจังซี่ซื้อรถครับ เอฟ ซี เขียนให้เบิ่งซื่อๆอย่าซื้อว่าซั่นเอาครับ
มันน่าบ่มักหั้นนะ
ครับ
ค่ะ
จังว่าโอ้ยคันบ่บ่เชื่อเพิ่นโลดบ่เบิดเงินหั้นสิบ่แนวนั้นนะ
ครับมีสองเจ็ดห้าแปดเจ็ดห้าสองเก้าห้าแปดเก้าห้าครับหลักร้อยคู่บามักสองกับแปดนะครับ
ค่ะ
สุดสามตัว อาร์ เอฟ ซี ก็
เออหลักสิบก็มีเจ็ดกับเก้าเนี่ย
ลองเบิ่งครับสิบก็มีเจ็ดกับเก้า
ยืนหลักสิบเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ครับ
หลักหน่วยก็ห้ากับสาม
ครับ
ค่ะ
ยืนรักให้เรียบร้อยเบ็ดเซ็ตอยู่ในนี่นะครับ เอฟ ซี
แต่ว่าส่วนมากก็เลขครูบาเนาะ คันเวลาเข้านะคะ ประกบชุดประกบคู่เข้านะคะก็สิมักเข้าตัวตรงนะคะเนาะ หรือว่า เอฟ ซี อยากกลับไว้นำก็บ่เป็นหยังนะคะ แนวทางเป็นชุดบนล่างเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะ ย้ำว่าเป็นบนล่างนะคะ ฟังคลิปให้ดีๆนะคะ
ครับ
อ่า อย่าเลื่อนผ่านคลิป
บนล่างนะครับ
เอาเป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะเนาะ
ครับแคปหน้าจอไว้ครับ แนวทางตัวเลข
ค่ะ เอาค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะครูบานะคะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ ให้ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะคะ ได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะเนาะ สาธุค่ะ
สาธุครับ อ่ะครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับของครูบาบานโนนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางพิจารณากันนะครับประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ครับได้ฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่ะสุดท้ายนี้ให้ เอฟ ซี ทางช่องอยู่ดีมีแห้งไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ